วันนี้เราจะมาทำปลาส้มฟักหรือปลาส้มแผ่นที่ไม่คาวกันนะครับ อร่อยมาก เราจะบอกสูตรอร่อยนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจติดตามด้วยนะ ปลานะครับเป็นเนื้อปลาบดนะครับ ปลายี่สกบดสามกิโลนะครับ ข้าวสุกครึ่งกิโลนะครับ กระเทียมนะครับก็ประมาณครึ่งกิโลนะ เกลือป่นนะครับผมประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราไม่เค็มมากนะสูตรของเราอร่อยมาก โอมามินะครับชูรสนะครับประมาณร้อยกรัมนะครับ แล้วก็รสดีเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ขาดไม่ได้ของเราที่ว่ามันไม่คาวแล้วก็อร่อยมากนั่นคือ น้ำข้าวหมากทุกคน ใครไม่เคยเห็นน้ำข้าวหมากก็ไปกดดูในครับใน YouTube ได้นะนี่น้ำข้าวหมากหนึ่งช้อนนะครับผมแล้วก็คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่เรานะครับอ่าคนครับคุณแม่ครับใช้มือนวดส่วนผสมให้เข้ากัน มือของคุณแม่นะครับ ล้างทำความสะอาดด้วยสบู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำปลาส้มเรานะครับ ไปอัดบล็อกโรยพริกกระเทียมนะครับ บรรจุขายนะครับ ราคากำหนดเองเลยนะครับ ทุกคนลองไปทำดูนะ โชคดีเป็นของทุกคนนะ มีความสุขในการทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ สวัสดีครับ